อ่านไปหยิกขาขวาตัวเองจนเขียวและทะลุไปที่หัวเข่านะคะ
ค่ะ
อ่ะความหวานคู่นี้ณเดชน์ คูกิมิยะกับหวานใจอย่างสาวญาญ่า บอกเลยว่าเรื่องข่าวดีที่แฟนๆลุ้นเนี่ย น่าจะอีกไม่นานแล้วแหละ เพราะว่ามีโมเมนต์หวานๆมาเรื่อยๆ หลายๆ คนก็อยากจะเห็นว่าจะมีการคุกเข่าขอแต่งงานเมื่อไหร่ เพราะช่วงนี้คู่นี้ก็คือขยันเสิร์ฟความหวานแบบถี่ๆนี่จ้ะ
อืม
หญ้าเป็นสีชมพูจริงๆนะคะ มีหญ้าเป็นของตัวเองดีจังเลยนะคะอ่ะภาพหวานล่าสุดที่เธอโพสต์ลงอินสตาแกรมกับภาพคู่สวีทกอดกันกลางทุ่งหญ้าสีเขียวที่ดูเหมือนจะกลายเป็นสีชมพูไปแล้วอย่างที่นิวบอกไปเลย ซึ่งญาญ่าได้เขียนแคปชั่นเป็นอีโมจิรูปกบน่ารักน่ารักไว้ สวีเดนหวานเจี๊ยบไปแล้วตอนนี้นะคะ ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายคนเข้ามากดไลค์รวมถึงเพื่อนดาราที่เข้ามาคอมเมนต์ความหวานของทั้งคู่ และสำคัญสุดจ้ะแม่แก้ว เอารูปนี้ไปโพสต์อีกครั้ง พร้อมกับบอกว่าเฮ็ดให้แม่ออนซอนอีกแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ